สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัมรา คณาสาร รหัสนักศึกษา 5618175013 4 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้ในการศึกษาในสถาบัน ดังต่อไปนี้ค่ะ
โปรเจคเตอร์ เป็นเครื่องฉายภาพจากสัญญาณวิดีโอผ่านระบบเลนส์ไปยังฉากรับภาพ โดยใช้ไฟที่สว่างจ้าในการฉายภาพ โดยเครื่องโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่สามารถแก้ไขส่วนโค้งเว้า ความคมชัด ส่วนประกอบของภาพ และอื่น ๆ ด้วยการปรับโดยผู้ใช้เอง วิดีโอโปรเจคเตอร์ถูกใช้อย่างกว้างขวางในการนำเสนองาน เช่น ห้องประชุม โรงเรียน แม้ใช้เป็นโฮมเธียเตอร์ โปรเจคเตอร์จึงกลายเป็นที่นิยมและถูกใช้อย่างกว้างขวาง โปรเจคเตอร์ในปัจจุบันมีเทคโนโลยี 3 ชนิดคือ 1. โปรเจคเตอร์ชนิด CRT ใช้หลอดนำแสงแคโทด จะมี 3 สีคือ สีน้ำเงิน สีเขียว และสีแดง โดยสีทั้ง 3 สีสามารถเพื่อปรับองศาภาพให้ถูกต้องได้ โปรเจคเตอร์ชนิดนี้เป็นชนิดที่เก่าแก่ที่สุด ไม่จำเป็นต้องดูแลรักษามาก แต่ดูสวยงามเพราะเครื่องฉายมีขนาดใหญ่ แต่มีข้อดีคือสามารถฉายภาพให้เป็นขนาดใหญ่ได้ และราคาถูกกว่า 2. โปรเจคเตอร์ชนิดฉายแสงผ่านแผ่น LCD เป็นโปรเจคเตอร์ที่มีระบบกลไกข้างในที่ไม่ซับซ้อน ทำให้โปรเจคเตอร์ที่ถูกใช้อย่างกว้างขวาง เพราะราคาถูก โปรเจคเตอร์ชนิดนี้มีปัญหาทางด้านการมองเห็น เป็นภาพจุด ภาพขนาดเล็ก และหลอดไฟมีราคาสูง โปรเจคเตอร์ชนิด DLP ใช้เทคโนโลยีมีตัวกำหนดแสงที่เล็กมาก โปรเจคเตอร์ชนิดนี้ทำงานโดยปกติจะใช้ DMD 2 ตัว จะใช้จานหมุนติดกระจกเพื่อสร้างสี ปัญหาของโปรเจคเตอร์ชนิดนี้ก็คือ ผู้ที่ดูแลภาพที่ฉายเป็นสีขาวเป็นสีรุ้ง แต่สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยระบบใหม่ ซึ่งใช้ DMD 3 ตัว ความเร็วในการหมุนของจานหมุนติดกระจกที่สูงขึ้น และสามารถให้มีสีหลักได้อย่างถูกต้อง ข้อดีของโปรเจคเตอร์ก็คือการใช้ CPU ประมวลผลทางภาพ 3 LCD ทำให้มีสีสันอิ่มตัวสดใส ข้อเสียของโปรเจคเตอร์ก็คือเมื่อเปรียบเทียบของ LCD โปรเจคเตอร์ที่มีขนาดความสูง ความสว่างสูงสุดใกล้เคียงกัน LCD โปรเจคเตอร์จะมีขนาดและน้ำหนักมากกว่า คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องจักรแบบสั่งการได้ ที่ออกแบบมาเพื่อดำเนินการตามลำดับตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์หรือคณิตศาสตร์ โดยอนุกรมนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้เมื่อพร้อม ส่งผลให้คอมพิวเตอร์สามารถแก้ไขปัญหาได้มากมาย หน่วยประมวลของคอมพิวเตอร์มีหน้าที่ดำเนินการกับคำสั่งต่างๆ ที่คอยสั่งให้อ่าน ประมวล และเก็บข้อมูลไว้ คำสั่งต่างๆ ที่มีเงื่อนไขจะแปลงชุดคำสั่งให้ระบบและสิ่งแวดล้อมรอบๆ เป็นฟังก์ชันที่มีสถานะปัจจุบัน เราสามารถแบ่งคอมพิวเตอร์ในรุ่นปัจจุบันออกเป็นสี่ประเภทได้ดังนี้ 1. ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ถือได้ว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วมากและมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ชนิดอื่นๆ 2. เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ มีสมรรถภาพที่ต่ำกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาก แต่ยังมีความเร็วสูงและมีประสิทธิภาพสูงกว่ามินิคอมพิวเตอร์หรือไมโครคอมพิวเตอร์ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์สามารถให้บริการผู้ใช้จำนวนหลายร้อยคนพร้อมๆ กัน 3. มินิคอมพิวเตอร์ เป็นเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กๆ ซึ่งสามารถบริการผู้ใช้ได้หลายคนพร้อมๆ กัน แต่จะไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะให้บริการผู้ใช้จำนวนที่เทียบเท่าเมนเฟรมคอมพิวเตอร์ได้ 4. ไมโครคอมพิวเตอร์หรือ PC ไมโครคอมพิวเตอร์คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก แบบขนาดตั้งโต๊ะ หรือขนาดเล็กกว่า เช่น ขนาดสมุดบันทึก และขนาดฝ่ามือ ไมโครคอมพิวเตอร์ได้เริ่มเมื่อปี พ.ศ. 2518 ข้อดีของคอมพิวเตอร์ 1. ทางด้านการศึกษา สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอน การเรียนออนไลน์ให้กับผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล 2. ธุรกิจการนำเข้าสินค้าและส่งออก การทำธุรกิจแบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ 3. ธุรกิจธนาคาร ช่วยด้านงานข้อมูลธนาคาร รับ จ่ายเงิน เก็บประวัติลูกค้า ธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำธุรการผ่านโทรศัพท์มือถือ 4. เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีเยี่ยม ช่วยในการค้นคว้าหาความรู้ในห้องสมุดขนาดใหญ่ ข้อเสียของคอมพิวเตอร์คือ การทำให้ความสัมพันธ์ของมนุษย์เสื่อมลง ทำให้เกิดความขัดแย้ง ทำให้เกิดความเสี่ยงในด้านข้อมูล ทำให้เกิดการแพร่วัฒนธรรมอันไม่พึงประสงค์ โทรทัศน์ เป็นสื่อมวลชนที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งประเภทหนึ่ง เนื่องจากเป็นสื่อที่ส่งผลได้ทั้งภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว และเสียง เมื่อมีการนำโทรทัศน์เข้ามาใช้ในการศึกษา จึงทำให้เกิดคำว่าโทรทัศน์การศึกษาขึ้น เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนหรือผู้รับทางบ้าน และโทรทัศน์การสอน เพื่อสอนเนื้อหาตามหลักสูตรและวิชาการในโทรทัศน์ การศึกษาและการสอนเราสามารถใช้โทรทัศน์เพื่อการศึกษาและการสอนได้ทั้งในระบบและนอกระบบในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ 1. การสอนโดยตรง เป็นการใช้โทรทัศน์เพื่อการเสนอรายการที่จัดทำขึ้นตามเนื้อหาในหลักสูตรรูปแบบของโทรทัศน์การสอน การสอนโดยตรงนี้สามารถกระทำได้ทั้งในโทรทัศน์ระบบวงจรปิดและวงจรเปิด การใช้โทรทัศน์ในการสอนสามารถใช้ได้ดังนี้ 1. ใช้เป็นเครื่องมือในการสอน 2. ใช้เป็นเครื่องมือสอนแทนครู 3. ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเสริมความรู้ 4. ใช้เป็นสื่อในการศึกษาระบบเปิด 5. เพื่อเพิ่มความเป็นธรรมในสังคม 2. การเพิ่มคุณค่าทางการสอน เป็นการนำรายการโทรทัศน์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับบทเรียนนั้นมาเสนอแก่ผู้เรียน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ และเป็นการช่วยเสริมสร้างบรรยากาศทางการเรียนให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น การใช้รายการโทรทัศน์เพื่อส่งเสริมการสอนที่สามารถจะช่วยในการเสริมสร้างสภาพแวดล้อมของการสอนในห้องเรียนที่มีทรัพยากรจำกัด เช่น ด้านประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวต่างๆ ระหว่างประเทศ หรืออาจอธิบายเพิ่มเติมประกอบวิชาที่ยากแก่ครูผู้สอน เช่น วิชาศิลปะ ดนตรี วิทยาศาสตร์ ตลอดจนเป็นการนำแรงกระตุ้นจากภายนอกวิชา เช่น วรรณคดี ซึ่งยากแก่ครูผู้สอนที่จะทำให้เกิดความตื่นเต้นและแรงจูงใจในการเรียน ข้อดีของโทรทัศน์ คือ เป็นสื่อที่สามารถกระจายข้อมูลได้อย่างทั่วถึง ทำให้มนุษย์ได้รับข้อมูลในด้านต่างๆ มากขึ้น โดยรับผ่านทั้งทางตาและหู ข้อเสียของโทรทัศน์ คือส่งผลให้เด็กเกิดพัฒนาการล่าช้าได้ โดยเฉพาะในเรื่องกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ เพราะการดูโทรทัศน์จะส่งผลให้เด็กมีกิจกรรมต่างๆ น้อยลง พัฒนาการทางด้านสังคม เด็กจะมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นน้อยลง